สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ DooDee Corporation นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับของ Vogue CXM กันนะครับเพื่อที่จะติดตั้ง EA Richy Semi Auto นะครับให้กับทุกๆท่าน หลังจากที่เรานะครับสมัคร โบรกเกอร์ของ CXM มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะติดตั้งโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ กันเนาะ ก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ครับ ซี เอ็ก เอ็ม direct ดอท คอม นะฮะ ก็ไปที่แพลตฟอร์มนะครับเมนูเมนูแพลตฟอร์มก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราดาวน์โหลดนะครับ มีทั้ง Windows มีทั้งเครื่อง Mac นะครับ ส่วนมือถือนะครับก็มีทั้ง Android iPhone นะฮะเราก็สามารถที่จะคลิกดาวน์โหลดได้เลย แต่สำหรับใครที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในเมนู ระบบของ CXM ก็จะมีเมนูดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลด เอ็ม ที โฟร์ Windows นะฮะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นกลุ่มของมือถือต่างๆ Android แล้วก็เครื่อง iPhone นะฮะ CXM ยังมีแพทไอตัว เอ็ม ที โฟร์ ของ iOS นะฮะซึ่งรันบนเครื่อง Mac นะฮะมี เอ็ม ที ไฟว์ Windows แล้วก็ เอ็ม ที ไฟว์ iOS ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมได้เลยนะครับ อันดับแรกเราก็ดาวน์โหลดโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ขึ้นมาก่อนนะครับ แอดมินจะสอนเรื่องของการติดตั้งแบบธรรมดาไปก่อนนะครับ พอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกดาวน์โหลดก็จะแจ้งว่าเออเราจะดาวน์โหลดโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยไปไว้ที่ โฟลเดอร์ไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะฮะเราก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์มาไฟล์หนึ่งนะฮะชื่อว่าไฟล์ ซี เอ็ก เอ็ม Direct โฟร์ Setup นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่เราจะเอามาติดตั้งโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ กัน อันดับแรกเราก็ ดับเบิลคลิกครับ ก็ กด run นะฮะ ก็จะ ติดตั้งโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ของเรานะครับที่คอมพิวเตอร์ พอเรา run นะครับใกล้จะเสร็จมันก็จะมีไอคอนตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นไอคอน CXM Direct เอ็ม ที โฟร์ นะครับ อันนี้ก็เป็น มาตรฐานทั่วไปนะครับ พอเราสมัครเสร็จก็จะเด้งเข้ามาที่เว็บไซต์ เอ็ม คิว ไฟว์ ดอท คอม นะครับ ก็ปิดไปนะ หลังจากนั้นครับเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับใน โบรกเกอร์ของ CXM นะฮะจะมีจะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ นะครับ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ทั้ง CXM Direct Live Live ก็จะเป็น เอ็ม ที โฟร์ นะฮะ โดยส่วนใหญ่นะก็จะเป็น Live สอง Live สาม นะครับเขาก็จะกระจายพอร์ตต่างๆเนี่ยไปไว้ในเซิร์ฟเวอร์นะครับให้เราได้ ใช้งานได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่เพิ่งทดลองนะฮะเราก็ เปิดบัญชี demo นะครับเพื่อทดลองการติดตั้งก่อนได้นะครับก็กด next เข้าไปนะครับเราก็เปิด new new Demo Account ก็ได้นะฮะหรือเราจะไปเปิดบัญชี demo ในระบบของ CXM ก็ได้นะครับ ถ้าเปิดบัญชี demo ในระบบของ CXM เนี่ยมันก็จะมี เมนูให้เราเติมเงินได้ด้วยนะสำหรับบัญชี demo นะครับ หรือใครที่จะล็อกอินก็กดล็อกอินตรงนี้นะครับ ก็โดยทั่วไปผมก็ปิดไปก่อนนะครับ เพราะนั้นนะครับเมื่อเราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาล็อกอิน เอ็ม ที โฟร์ กันในการที่จะเตรียมติดตั้งโปรแกรม EA Richy นะผมก็ ขึ้นมาล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็ล็อกอินเรากดล็อกอิน ผมก็จะ ติดตั้ง เอ็ม ที โฟร์ นะครับ demo นะ อันนี้ของ demo นะครับ เป็น demo เป็นพอร์ต เป็นพอร์ต ยู เอส ดี นะครับ ก็ล็อกอินเข้าไป เราก็สังเกตเห็นครับว่า ระบบได้ Connect เรียบร้อยแล้วนะครับมาจากเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ ตัวเลขเริ่มวิ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยสำหรับการล็อกอินเข้ามาครั้งแรกนะครับสำหรับท่านใดที่เทรดทองคำนะฮะเราก็จะยังไม่เห็นกราฟในฝั่งของ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ให้ท่านคลิกขวาไปตรงนี้นะนะครับ แล้วก็กดไปที่เลือกไปที่ Symbol นะครับ Symbol เนี่ยก็จะมี ก็จะมีตัว นะครับ เราก็เลือกตัวตัว ตัว Gold นะฮะแล้วก็กด เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ขึ้นมา เราก็จะได้คู่สกุลเงินนะครับ เป็นทองคำกับ ยู เอส ดอลลาร์อันนี้ก็ จะเป็น คู่ทองคำนะครับ อันนี้สำหรับพอร์ตปกติธรรมดานะครับ เมื่อเราคลิกขวาไปเรียบร้อยแล้วเราเปิด chart window นะครับ เราก็จะได้กราฟขึ้นมาแล้วนะครับ โดยปกติเราก็จะมีกราฟที่เราคุ้นเคยกันก็เป็นสีเขียวและสีแดงเนาะ เราก็มาตั้งค่าได้นะครับ ก็ ตั้งค่าเป็น กราฟสีเขียวและกราฟสีแดงกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาปิด grid นิดนึง เปิด period เปิด arc นะครับ แล้วก็กดโอเคไป เราก็จะได้กราฟนะครับ เป็นสีเขียวและสีแดงละนะครับ แล้วก็เราเลือกแท่งเทียนนะครับ สีเขียวสีแดง แล้วก็กด Save Template ได้เลยนะครับ ผมใส่เป็น Red Green นะ เราก็จะได้เลือกกราฟขึ้นมา ถ้าใครที่เทรดกราฟเป็นแท่งเทียนเขียวแดงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเปิดกราฟขึ้นมามันจะเป็นค่า default ของเขานะครับ เราก็มาเลือก template ตัวนี้ครับ เราก็จะได้กราฟเป็นสีเขียวสีแดงนะครับ อันนี้คือ เซตค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งโปรแกรม EA Richy กันนะฮะ ก็สำหรับใครที่ขอโปรแกรม EA Richy นะครับ เราจะมีประเภทของบัญชี EA Richy นะสำหรับใครที่ขอเข้ามาใหม่นะฮะ EA Richy Semi Auto EA Richy Semi Auto จะแบ่งเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือประเภทของ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยเราสามารถติดตั้งใครที่เคยติดตั้งของ Broker Infinox มาแล้วเนี่ยเราจะได้รับไฟล์ สาม ไฟล์นะ นะครับเพื่อไปติดตั้งนะครับ เช่นกันครับในการติดตั้งของ เอ็ม ที โฟร์ CXM เนี่ยเราก็ติดตั้งไฟล์ สาม ไฟล์เหมือนกันนะครับใช้ไฟล์ตัวเดียวกันได้เลยนะครับเพราะระบบเนี่ย เขาจะตรวจสอบนะครับการการหมดอายุนะครับผ่านระบบออนไลน์นะฮะขึ้นไปบนคลาวด์นะฮะให้เราได้เราสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายขึ้น นะครับใครที่มี เอ็ม ที โฟร์ ของ Infinox อยู่แล้วแล้วเราได้รับไฟล์ สาม ไฟล์ก็สามารถมาติดตั้งนะครับที่ เอ็ม ที โฟร์ ของ CXM ได้เลยนะครับแต่ แต่ประเภทของบัญชีเทรดใน CXM เนี่ยเขาจะมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือบัญชี Standard กับบัญชี Cent นะครับบัญชี Standard ก็คือ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยนะครับก็เราก็ฝากเข้าไปนะครับก็จะได้หนึ่งได้หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เหมือนกัน ส่วนบัญชีเซนเนี่ยก็เหมือนกับ สตังของเงินบาทนะครับก็จะเป็นจุดศูนย์ศูนย์ลงไปเนี่ย ถ้าใครที่เติมหนึ่ง ยู เอส ดี เนี่ยเข้าไปในบัญชีเซนเนี่ยคุณจะได้รับ เป็นเหรียญเซนนะครับหนึ่งร้อย ยู เอส ซี นะครับ ยู เอส ซี ก็คือเป็นสกุลเงินเซนนะครับ ได้หนึ่งร้อยเหรียญถ้าเราเติมเข้าไปหนึ่งร้อยเหรียญ ยู เอส ดี เนี่ยในบัญชีเซนเนี่ยเราก็จะได้เหรียญเซนอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่น ยู เอส ซี อันนี้ก็คือ ข้อ ที่แตกต่างนะครับของประเภทประเภทบัญชีของ Standard กับเซนนะครับเราก็จะมีมูลค่า ตัวเงินนะครับในการเทรดมากขึ้นนะครับ และอีกประเภทหนึ่งนะครับในการขอไฟล์ EA Richy Semi Auto เนี่ยนะครับก็จะมี เอ็ม ที ไฟว์ ด้วยนะครับซึ่ง Broker เอ่อ CXM เนี่ยเราก็มีประเภทบัญชีเทรดก็คือ เอ็ม ที ไฟว์ ก็จะมีบัญชีเทรดก็คือ Standard กับเซนเหมือนกันในการขอเข้ามานะครับในการขอเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะขอผ่านบัญชีของ ตัว ระบบของ DooDee ได้เลยนะครับถ้าท่านเข้าไปที่เมนูการขอใช้ EA Richy นะ การขอใช้ EA Richy เนี่ย ก็จะมีเมนูข้างล่างนะครับในการขอข้อมูลนะครับหน้าแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นโบรกของ Infinox โดยทั่วไปที่เราเคยขอใช้กันมาก็คือเป็น เอ็ม ที โฟร์ นะครับของ Broker นะครับก็จะมีสกุลเงิน ทองคำนะแล้วก็ทองมินิที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ อยากจะเปลี่ยนมาเป็นบัญชีเทรดของ Broker ซี เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยคุณต้องกดเข้าไปตรงนี้นะต้องการใช้ขอใช้งานนะครับ EA Richy Semi Auto นะครับเราก็กดเข้าไป นะครับข้อแตกต่างของประเภทบัญชี เทรดของ ซี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ซี เอ็กซ์ เอ็ม Direct เนี่ยก็จะมีประเภทบัญชีนะครับแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือ เอ็ม พี โฟร์ กับ เอ็ม พี ไฟว์ ก่อน นักลงทุนจะต้องแจ้งมาให้ชัดเจนนะครับว่าประเภทบัญชีเทรดของท่านเนี่ยเป็น เอ็ม พี โฟร์ หรือ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับเพราะว่าการ recheck จาก Cloud Server เนี่ยในการที่จะอนุมัติเนี่ยจะแยกประเภทกัน นะจะแยกประเภทกันระหว่าง เอ็ม พี โฟร์ กับ เอ็ม พี ไฟว์ แต่ไม่แยกประเภทพอร์ตนะก็คือพอร์ตเซนที่ท่านที่ท่านที่ท่านลงทะเบียนเข้ามาเนี่ยนะครับเราไม่ได้แยก เอ็ม พี โฟร์ ก็คือสามารถ ไปติดตั้งทั้งพอร์ตเซนกับพอร์ต standard ได้เลยนะ นะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งอันนี้เราก็เลือกนะครับ เอ็ม พี โฟร์ หรือ เอ็ม พี ไฟว์ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือ Richy on Time นะครับตัว Richy on Time เนี่ยจะใช้งานได้เฉพาะ เอ็ม ที โฟร์ ของ ซี เอ็กซ์ เอ็ม ได้อย่างเดียวนะครับจะเป็นพอร์ตเซนหรือพอร์ต Standard ก็ได้ คุณต้องเปิดบัญชีของ Broker ซี เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยเป็น เอ็ม ที โฟร์ นะครับอย่างเดียว จะเป็นบัญชีเซนหรือ Standard ก็ได้ อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ fix นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขอ ในการใช้ EA Richy Semi Auto จะแบ่งเป็น สอง ประเภท ส่วนการขอ Richy on Time เนี่ย ก็จะแยกออกมานะครับในการ recheck ของเซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะขอพอร์ตเซนที่เป็นพอร์ต เอ็ม ที โฟร์ ของ ซี เอ็กซ์ เอ็ม อยู่แล้ว ถ้าท่านจะมาติดตั้งตัว Richy on Time นะครับ ท่านจะได้รับไฟล์อีกไฟล์หนึ่งไปนะครับ เป็น Richy on Time นะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการติดตั้งตัว Richy on Time อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่จะเทรดนะครับ ก็ รบกวนนะครับกรอกข้อมูลระบุการขอใช้งานให้ถูกต้องด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการขอใช้งานนะ ส่วนใครที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับในการย้ายพอร์ต ในการย้ายพอร์ตเนี่ย ตอนนี้เนี่ยระบบของ DooDee เนี่ยเราอนุมัติให้ สำหรับผู้ที่มี เอ็ม ที โฟร์ ของ Infinox อยู่แล้วนะครับ และเป็นการใช้ บริการแบบรายเดือนเท่านั้นก็คือชำระเงินค่าบริการรายเดือนรายสามเดือนหรือรายหนึ่งปีนะครับที่ใช้งานอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะขอเปลี่ยนแปลงเป็น เอ็ม พี โฟร์ หรือ เอ็ม พี ไฟว์ ก็ได้ นะ เอ็ม พี โฟร์ หรือ เอ็ม พี ไฟว์ ก็ได้ และนะครับหรือต้องการเป็น Richy on Time คุณก็แจ้งความประสงค์เข้ามานะครับกรอกข้อมูลเข้ามานะครับแจ้งมาที่ ระบบของ ไลน์ นะครับ LINE แอด DooDee สองศูนย์สองสองนะฮะก็สามารถที่จะแจ้งกรอกข้อมูลเข้ามานะครับเพราะว่าทำไมไม่ไม่ไม่ทำรายการในระบบเลยเพราะว่าตอนนี้นะครับก็คือมีนักลงทุนหลายท่านที่เพิ่งเข้ามาเทรดในโบรกของ ซี เอ็ม ยังสับสนในเรื่องของ เอ็ม ที โฟร์ กับ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับทางแอดมินก็จะได้ให้ข้อมูลในการติดตั้งได้ถูกต้องนะอันนี้ก็คือประเภทของการขอนะครับเมื่อขอเข้ามาก็เช่นเดิมครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับกรอกข้อมูลมาเพื่อรอการตรวจสอบตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีเมนูนะครับให้ให้ชำระเงินนะครับเมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้วทางแอดมินก็จะขออนุญาตจากทางโปรแกรมเมอร์เพื่อขออนุญาตการใช้งานของ EA Richy Semi Auto หรือ EA Richy On Time ให้กับทุกๆคนเพราะฉะนั้นหลายคนที่มีข้อสงสัยว่าถ้าใช้ Richy ตัว Semi Auto อยู่แล้วจะเปลี่ยนเป็น On Time ก็ต้องแจ้งเข้ามานะครับเพราะว่าการ recheck ก็แตกต่างกันนะครับในการตรวจสอบของเซิร์ฟเวอร์คลาวด์ของระบบของโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับก็จะแยกกันนะเมื่อเราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยปกติแล้วเวลาที่เราขอไฟล์ไปนะครับก็จะมีไฟล์นะครับที่ส่งมาทางอีเมลหรือส่งทาง ไลน์ ให้กับทุกๆท่านนะครับ ในใน ซี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็ม ที โฟร์ นะครับหรือ Infinox เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยท่านจะได้ไฟล์อยู่สามไฟล์ก็คือไฟล์ตัว Richy Semi Auto ตัวไฟล์ตัวนี้ครับก็จะมีชื่อว่า EA Richy Semi Auto เป็นนามสกุล อี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับก็จะไม่สามารถที่จะติดตั้งใน เอ็ม ที ไฟว์ ได้นะครับก็จะมีไฟล์ image นะแล้วก็ลิงก์ web request นะครับซึ่งเราจะต้องเอาสามไฟล์เนี่ยไปติดตั้งไว้ใน เอ็ม ที โฟร์ ของ ซี เอ็กซ์ เอ็ม กันนะครับอันดับแรกครับเราก็ copy ไฟล์ขึ้นมานะครับก็คลิกแล้วก็แตกไฟล์ครับ extract here ลงที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้ไฟล์ตัวหนึ่งขึ้นมาเห็นไหมเพราะว่าตัวตัวเนี้ยมันจะอยู่ในในไฟล์ zip ของตัว EA DooDee Richy Semi Auto นะครับเราได้ไฟล์มาเรียบร้อยแล้วเราก็ copy ครับ copy ไฟล์ตัวเนี้ยนะฮะไปติดตั้งไว้ใน โฟลเดอร์นะครับเราคลิกไฟล์กด Open Data Folder นะครับก็เข้าไปที่ Expert นะครับแล้วก็วางไฟล์เข้าไปอันนี้คือไฟล์ DooDee Richy Semi Auto นะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับเป็นไฟล์ image นะครับเป็นไฟล์ image ก็ไฟล์ image ก็จะมีโฟลเดอร์ image ที่เราจะต้องเอาไฟล์สองไฟล์ตัวเนี้ยนะครับไปติดตั้งไว้ในโฟลเดอร์ของ image ก็ลากนะครับ copy ไฟล์เข้าไปในโฟลเดอร์ image นะฮะก็เป็นอันเรียบร้อยในการนำไฟล์ไป ไว้ในนะครับ เอ็ม ที โฟร์ ซึ่งเวลาเราติดตั้งเรียบร้อยเนี่ยสังเกตครับ เราเปิดเมนูไอตัวไอคอน Navigator ขึ้นมานะครับ มันจะมี Indicator กับ Expert Advisor นะครับ เรากด refresh ครั้งหนึ่งเพราะว่าเราติดตั้งโปรแกรมไปที่โฟลเดอร์ของ Expert Advisor แล้วนะครับ กด refresh เราจะเห็นตัว DooDee Semi Auto ขึ้นมานะครับ เวลาที่เราจะใช้งานนะครับ เมื่อเราได้โปรแกรมเรียบร้อยแล้ว และขออนุมัติผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถกดคลิกขวานะครับ extract to chart ก็คือเอาเอา อี เอ ตัวเนี้ยไปใช้งานนะครับ พอเราเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะต้องมากดตัวนี้ด้วยนะครับ Allow Live Trading Allow Live Trading นะครับ เป็นการเปิดการใช้งาน ไม่งั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าบึ้ง อี เอ จะไม่ทำงานนะครับ พอเรากดโอเคเข้าไปปุ๊บนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ถ้าท่านติดตั้งแค่ไฟล์เฉยๆนะครับ แล้วท่านดึง อี เอ มาใช้งานเนี่ย เขาจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยบัญชีของท่านเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือ account invalid please submit ให้ลงทะเบียนก่อน เนื่องจากนะครับตัว EA Richy Semi Auto ตัวเนี้ยมันจะถูกเช็คการใช้งานผ่านเซิร์ฟเวอร์ Cloud นะครับ ทางโปรแกรมเมอร์เนี่ยได้ recheck ออนไลน์มา เราจะต้องทำการติดตั้งตัวนี้ก่อน เขาเรียกว่า Web Link Request ตัวเนี้ยนะครับ เราดับเบิลคลิกขึ้นมาเนี่ย แล้วเราก็ไป Copy ข้อความนะครับ กด Copy นะครับ คลิกขวากด Copy แล้วเราก็มาที่ตัวการตั้งค่านะครับ ให้ไปที่เมนูคำว่า Tool นะครับ ไปที่ Option นะครับ แล้วให้ท่านไปตั้งค่าตัวนี้ครับ Allow Automate Trading ตัวเนี้ยให้มันเกิดขึ้นมา Allow ดี แอล แอล นะครับ ก็คลิกเข้าไป ส่วนที่สำคัญให้มาที่ตัวนี้ครับ Allow Web Request ตัวนี้เราต้องตั้งค่า Web Request ก่อนนะครับ กดติ๊กถูกเข้าไปก็ดับเบิลคลิกนะครับ โดยการนำลิงก์ที่เราที่เราได้รับนะครับมาจากอีเมลตัวนี้เป็นลิงก์การ recheck ไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นะ อันนี้เป็นลิงก์ที่ recheck ไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ แล้วเราก็กดโอเค พอเรากดโอเคไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาที่เราดึงไฟล์ อี เอ มาใช้งานนะครับ กด extract to chart ไปเรียบร้อยแล้ว มาเช็คตัวนี้ได้นะครับว่า auto auto live trading ไหมนะครับ ก็กดโอเค เราก็จะเห็นว่านะครับ ตอนนี้ไฟล์ EA Richy เนี่ยถูกดึงมาใช้งาน เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ก็ตั้งค่านะครับตามสูตรในการเทรดนะครับของของทีมงานที่ท่านได้รับการสอนมานะครับ ก็ไปตั้งไฟล์ที่ สิบห้า นาทีก็ตั้งค่า pip step อะไรตามเงื่อนไขนะครับ อันนี้ก็คือประเภทของของอตัว EA Richy Semi Auto ในประเภทบัญชี Standard นะทีนี้ความแตกต่างของบัญชี Standard กับบัญชี Cent เนี่ย เราก็จะสังเกตนะครับว่าเวลาที่เราล็อกอินมาในประเภทของ Standard เรียบร้อยแล้ว ประเภทของบัญชี Standard เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะขึ้นนะครับคู่สกุลเงินนะครับ ที่สามารถเทรดได้นะที่สามารถเทรดได้ อันนี้คือของบัญชี Standard ถ้าเราจะล็อกอินเป็นบัญชีเซนล่ะนะครับ ท่านก็ไปเปิดบัญชีเซนนะครับ แล้วก็ สมมุติเราจะมาล็อกอินกันนะครับ แล้วก็ล็อกอินปุ๊บ แล้วก็ Copy ตัวเลขพอร์ตกับรหัสผ่าน นะครับของประเภทบัญชีเซนนะครับมาใช้งาน นะครับ สังเกตครับเวลาที่เราล็อกอินพอร์ตเซนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับตัว symbol หรือคู่สกุลเงินที่ อยู่ใน Market Watch เนี่ยจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าประเภทบัญชีของ symbol เซนกับ Standard เนี่ยจะมีคู่สกุลเงินที่เราสามารถดึงมาเทรดเนี่ย นะครับ ก็คือแยกกัน ให้เราคลิกขวาไปก่อน คลิกขวาไปแล้วไปเลือกที่ Symbol ครับ นะครับ ในพอร์ตเซนเนี่ยเขาก็จะมีสกุลเงินกลุ่มของเซนนะครับ แล้วก็กลุ่มของ Mentor ตัว ตัวทองคำนะฮะถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เราเลือก X U A U D C A D นะครับ A U D C A D เราก็จะเห็นว่านะครับตอนนี้เนี่ย สกุลเงินของเซนเนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวนะครับของราคานะฮะ เราก็ไปเลือกทองคำครับ ก็กด symbol แล้วก็ไปเลือกกลุ่มของตัว Panther ตรงนี้นะครับ ก็กด X A U U S D จะลงท้ายด้วย C นะครับ กดโอเคนะฮะ เสร็จแล้วครับ เราก็กดคลิก ตัว Chart Window ขึ้นมาจะเป็นค่า default เหมือนกัน นะเราก็ไปเลือก Template นะ ตัว Red Green ตัวนี้เนาะที่เราติดได้ได้ save template ไว้นะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ นำไฟล์ อี เอ เนี่ยมาใช้งานนะครับ กด extract เข้าไป กดตัวนี้ครับ Auto Light Trading ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือตัว Auto Trading ที่จะให้ตัว อี เอ ทำงาน เราก็กดโอเค นะ พอเรากดโอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ยังเป็นหน้าบึ้งอยู่เห็นไหมครับ จากหน้าบึ้ง เอ๊ติดอะไรนะครับ อี เอ ถึงไม่ทำงาน เราก็กดนอเช็คตัว Auto Trading ตัวนี้ยังเป็นสีแดงอยู่ เราก็กดโอเค ทุกๆ ครั้งที่ปิด อี เอ ไปนะครับ ตัว Auto Trading เนี่ยจะหยุดทำงานให้เรากดเป็นสีเขียวนะครับ พอเรากด Auto Trading เป็นสีเขียว ตัวไฟล์ อี เอ เนี่ยก็จะมาทำงานทันทีนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ save template นะครับ save as template เป็น Richy นะครับ Semi Auto เราก็กด yes เข้าไปนะครับ ทุกๆครั้งที่ท่านดึงสกุลเงินขึ้นมาเทรดสมมติ ดึงตัว A R A U D C A D นะ A U D U S D ขึ้นมานะครับ เราเราก็มาเลือก template ตัวนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ Richy Semi Auto นะตัวนี้ นะ ก็จะง่ายขึ้นสำหรับพอร์ตเซนและพอร์ต Standard แตกต่างกันที่ สกุลเงินที่เราจะดึงมาเทรดนะครับ ส่วน EA Richy Semi Auto เนี่ยที่เราขอใช้งานในกลุ่มประเภทของ เอ็ม ที โฟร์ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที โฟร์ ของ Infinox ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที โฟร์ ของ CXM เป็นพอร์ต Zen หรือพอร์ต Standard ใช้ อี เอ ตัวเดียวกัน ใช้ อี เอ ตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือประเภทของ ตัว CXM อันนี้ก็คือขั้นตอนการติดตั้งแบบ ปกติธรรมดานะครับสำหรับใครที่ที่ติดตั้งโปรแกรมเป็นก็สามารถที่จะดึงโปรแกรมเนี่ยมาใช้งานได้ นะฮะ แต่ถ้าไม่ปกติก็คือในกรณีที่เราอยากเซตค่าไฟล์นะครับให้ง่ายขึ้น ท่านสามารถเข้าไปที่นะครับเว็บไซต์ของ DooDee Corporation ครับ ไปดาวน์โหลดไฟล์สองไฟล์นี้มานะครับ ไฟล์แรกนะครับก็คือไฟล์ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที โฟร์ ของ CXM เป็นพอร์ต Standard นะครับ ทางแอดมินเนี่ยได้เซตสกุลเงินให้เรียบร้อยแล้ว อีกไฟล์หนึ่งเป็นไฟล์นะครับ CXM นะครับ เอ็ม ที โฟร์ เหมือนกันแต่เป็นพอร์ต Zen นะครับ เราเซตค่าสกุลเงินให้แล้ว กดติดตั้งกดดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ กดตรงนี้ปุ๊บ เขาก็จะดาวน์โหลด มาที่โฟลเดอร์ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดในคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ อันนี้ก็แสดงโฟลเดอร์ครับ ท่านจะได้ไฟล์มาอีกหนึ่งไฟล์ เป็นไฟล์ Setup ตัว เอ็ม ที โฟร์ CXM Port Standard นะครับ อีกไฟล์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ Port Zen กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย การดาวน์โหลดนะครับ แนะนำให้ดาวน์โหลด ตัว เว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ ท่านก็จะได้ไฟล์มา สอง ไฟล์ละ ตอนนี้ได้ไฟล์ Setup ของ CXM นะเป็นไฟล์ของ DooDee นะครับ ตัว DooDee เนี่ยก็จะมีทั้งพอร์ต Standard แล้วก็พอร์ต Zen นะครับ ซึ่งในเซตไฟล์ที่เราติดตั้งไปก็จะมีโปรแกรม ในการเทรดก็คือตัว เอ ไอ Dashboard ด้วย ก็ ดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปปึ้งนะ กดโอเค กด Accept ครับ แล้วก็กด Extract ได้เลยนะครับ พอเราติดตั้งเรียบร้อย เราจะมีไอคอนมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือไอคอน ชื่อว่า DooDee เอ็ม ที โฟร์ CXM Richy นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นโฟลเดอร์ เป็นไอคอนตัว CXM Direct นะครับ อันนี้คือปกตินะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา อันนี้คือพอร์ต Standard นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาปุ๊บนะครับ พอท่านเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ โดยปกติท่านก็ต้องล็อกอินก่อนนะครับ ล็อกอินบัญชี demo นะ ก็คือล็อกอินกดล็อกอิน ปกติเข้าไป ท่านก็จะมากรอกข้อมูลล็อกอินนะครับ รหัสผ่าน แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ระบบของผมเนี่ยล็อกล็อกอินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหน้ากราฟเนี่ยนะครับ เวลาเราเปิดกราฟขึ้นมา มันก็จะมีคู่สกุลเงินนะครับอ่าอันนี้เซตไฟล์ตัว dashboard ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปเลือกครับ เลือกทองคำนะครับ เลือกทองคำ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี เนี่ย ก็จะมีเซตไฟล์ให้เราเรียบร้อย เราก็คลิกขวาขึ้นมานะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี จะอยู่ข้างบนสุดนะครับ แล้วก็เปิด chart window ขึ้นมา แล้วเราก็มาเลือก template ตัวนี้ได้เลยครับ เป็น DooDee Richy นะครับ Richy ตัวนี้ก็เลือก template แล้วก็สามารถที่จะเทรดได้เลยนะครับสำหรับตัว Setup ไฟล์ของ DooDee นะครับ มันจะมี template ชื่อว่าตัว DooDee Richy ตัวนี้ครับ โดยที่ท่านไม่ต้องมาเปิดโฟลเดอร์ install แล้วก็มาตั้งค่า Web Request เพราะว่าทางระบบเนี่ยเขาเซตค่าให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือพอร์ตของ Standard ส่วนพอร์ต Cent ก็ไปเปิดที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ ก็จะมีเซตไฟล์เช่นเดียวกัน กดดับเบิลคลิกครับ แล้วก็กด run ได้เลยนะครับ กด accept แล้วก็กด extract เข้าไปนะครับ พอติดตั้งเสร็จจะมีไอคอนขึ้นมานะครับ ชื่อว่า DooDee เอ็ม ที โฟร์ Cent CXM เป็นพอร์ต Cent CXM นะครับ อันนี้ก็คือพอร์ต Cent นะฮะเราก็ดับเบิลคลิกครับดับเบิลคลิก ตอนนี้เรามีพอร์ตทั่วไปนะครับที่เซตค่าปกตินะ อีกพอร์ตหนึ่งก็คือพอร์ต Standard นะครับ พอร์ต Standard เนี่ยที่เซตค่าของตัว DooDee ก็จะเซตตั้งค่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ก็จะอยู่ข้างบน ส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือพอร์ต Cent พอเราเซตค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมาล็อกอินก่อนนะครับ ก็มาล็อกอินครับ ล็อกอินตัวนี้นะ ท่านก็ใส่เลขที่ เอ็ม ที โฟร์ ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ ตอนนี้ระบบของ เอ็ม ที โฟร์ นะครับกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ พอมันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเคลื่อนไหวนะครับ สังเกตครับตัว symbol ตัวนี้ก็จะถูกเลือกแล้วก็ตั้งค่าเป็น เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ตามตามด้วย C ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านเปิดมาแล้วก็หน้ากราฟมันเยอะไป ท่านก็ปิดไปปิดไปก่อน ปิดปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านก็ดึงไฟล์ตัวนี้เข้ามานะครับ เปิด chart window ครับนะแล้วเราก็มาเลือกตัว template ชื่อว่า DooDee Richy DooDee Richy เช่นเดียวกัน พอเปิดขึ้นมานะครับ ตอนนี้ Richy ยังไม่ทำงาน ทำไมถึงไม่ทำงาน Auto Trading ยังไม่ขึ้น เห็นไหมครับ จะเป็นหน้าบึ้งอยู่ เราก็ปรากฏ Auto Trading ให้ทำงานนะครับ ตอนนี้ในพอร์ต Cent ของ CXM นะครับ ก็สามารถที่จะดึง Richy เข้ามาทำงานได้ละนะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่านะครับพอร์ตทั้ง สาม พอร์ตของ ซี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ก็คือโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ทั้งพอร์ต Sen แล้วก็พอร์ต Standard นะครับ จะมีเซตไฟล์ให้ ถ้าท่านสะดวกที่จะติดตั้งตามปกติก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรมในเว็บไซต์ของ ซี เอ็กซ์ เอ็ม ได้เลย อันนี้ก็เป็นลักษณะของการติดตั้ง EA Richy Semi Auto ในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ครับนะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามไปที่ ไลน์ แอด DooDee สองศูนย์สองสอง นะครับ สอบถามกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ